สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับก๊อตในรายการอะไรที่
ผมชื่อทีนะครับรายการอะไรวะ
รายการนักแมนเกมเมอร์นะครับ <laughs> รายการของผมเอง อันนี้ก็คุณทีนะครับ อันนี้ก็เป็นคุณทีนะครับ คุณที เดะ
จะทำอะไรก่อนเลยครับคุณก๊อต
อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟของเราใช่ไหม
ใช่ครับ
ทุย เดี๋ยวนะ นั่นนะแปะแปะแปะนี่ครับตัวผม เอาเฮีย
แล้วเดี๋ยวพูดไปก่อนเลยนะ
ไปเด็มึงไปเด็ นะครับไปนี่คือ OP นะครับ ไปไหน ไอสัตว์มึงก็พาไปทัวร์เซิร์ฟดิเฮีย กูเป็นคนสร้างเนี่ย <laughs> แต่ต้องให้มึงเป็นคนพูดไป เอ้าไอสัตว์ไปไหนอ่ะ เคไปไม่บอก ไปไหนไปไหน เดี๋ยวปรับเป็นในกลางวันโอเค ไอทีเฮียอย่าเล่นนี่ไป มานี่ครับมาแรกมาเรามาดูตัวนี้ นี่ตรงนี้นะครับทางเดินตอนแรกก็จะมาเกิดตรงที่ผมถ่ายไว้ตรงนั้นนะครับที่ เราก็มาเดินนะครับ เดินเดินเดินตอนแรกข้ามน้ำลงมาก่อนนะครับ แล้วก็มาเดิน เดินเดินเดินอันนี้เซิร์ฟเรายังสร้างไม่เสร็จใช่ไหมครับคุณที
ใช่ครับ
นี่ครับ กูบินเอาดีอะไรสัตว์ ครับมันจะมีทางแยกครับทางตรงขึ้นไปยังไม่เสร็จนะครับยังไม่ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จ โคตรเลยครับ ใครสร้างไม่รู้นะ <laughs> ใครสร้างวะไอ้สัตว์ใครสร้างวะ
ไปไหนต่อ
ต่อย ไม่ได้ นี่ครับเราก็จะมีทางแยกทางนี้ครับอ๋อเดินมานี่ก็จะเป็นทางใต้ถุนเนิบหรือว่าทางขี้ครับ อ่านตรงป้ายนี่ครับตรงป้ายตรงนี้ นี่ครับอ่านว่าอะไร
อ่านว่าอะไรครับคุณก๊อต
อ่านไม่ออกครับ <laughs> อ่านว่าแจกของนะครับ
ไปต่อครับ
ก็เดินเข้ามา มันก็จะ
แล้วก็จะมีของมากมาย
นะครับ เอ้ยแป๊บนึงเหี้ยสัตว์ไอ้ควายแม่ อ่ะ เฮ้ยแม่ง ควายแป๊บนึงทีเหี้ยมันแม่งปรับแบบให้มือเห็นไม่ได้วะ นี่เหี้ยกดทุกปุ่มนะเนี่ยเหี้ย สัตว์ สักครู่นะครับสักครู่หนึ่งต่อ โอเคต่ออ่ะ ยี่อ่ะอันนี้ก็คือโพลนะครับ คือขนแกะ หลากสี
นะครับต่อไปเลยครับ
อันนี้ก็ วูดนะครับวูดคือไม้นะครับ นี่ก็ดาบ นะครับเป็นดาบไอรอน นี่ก็ pickaxe นะครับ pickaxe เหล็ก อันนี้ก็ขวานครับ
แล้วก็
เอ็กนี่ golden ก็คือทองนะครับทอง
ครับทอง
นี่ก็ milk คือ อ้าวเหี้ยผิดผิดสัตว์ลืมเปลี่ยนป้าย นะเดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนป้ายทีหลังนะครับหน้าที่นะ นี่ก็คือ
ครับ
งานนะครับเนี่ยดูอันนี้คือ Apple
อันนั้นก็คืออิฐ
Apple นะครับกด Apple
อันนี้แอปเปิลทองครับ
บีดก็คือเตียง นะ ingot ingot ก็คือ เหล็กนะครับได้เหล็ก
แล้วเรามีหลายอย่างนะครับ
แล้วก็
ไปอีกที่นึงนะครับคุณก๊อต
ไปตรงนี้ ไป ที่ปั๊มเมลนะคุณที่มา สาธิตการปั๊มเมลเร็วๆ นี่ครับ นะ ห้ามกดออกมานะครับห้ามกดมากดก็คลิกไหนลองคุณทีครับลองคลิกเลยครับลองคลิก นี่นะครับก็จะได้ AP นะครับเราลองมากดเล่นกัน ว้าวว้าวมันไม่ทราบมัน
ก๊อตครับ
ครับ
ผมว่าใช้แบบเป็นปุ่มเยอะนะครับ
เหรอครับ เป็นปุ่มเหรอ เออมึงก็เปลี่ยนดิสัตว์ ว้าวว้าวว้าว4 นาทีแล้ว อะไรอ่ะ ข้างบนครับแล้วอันนี้ข้างบนนะครับขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นประตูไปเอเธอร์นะครับเอ้ย Nether ไม่ใช่เอเธอร์ นะครับ
ไปเที่ยวสวรรค์เนี่ยนรก
อันนี้ <laughs> รูโบเลยเฮีย มาดีที่มาขึ้นมา เดี๋ยวเราไปกัน ลองไปดูปะ ไปเลยวะเรา เอาปะไปแล้ว นะครับ นี่คือนรก
เอาไงต่อครับเอาเข้าไปแล้วครับ
แหลกมากอะแหลกผิดปกติอะนะ
เอาอยู่ไหนเนี่ยก๊อต
อยู่นี่ไง
เราเห็นแล้วเห็นแล้ว
เร็ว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 ทุย ไฟดับให้หมดเลยเฮีย ทุยละ นรกก็ แปลกนะฮะนู่นไอ้นั่นก็เป็น ป่ะกลับเถอะ
เรากลับเลยครับ
กลับเถอะมันรู้สึกจะแหลก
จบยัง
เดี๋ยวนะ
แนะนำหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะ เซิร์ฟนะครับเซิร์ฟนะครับไม่ใช่เซฟ เซิร์ฟของผมนะครับก็มีแค่เนี้ยเดี๋ยวก็ เราอัปเดตต่อไปเรื่อยๆนะครับก็
ครับ
วันนี้
เดี๋ยวผมจะมาลง ต่อเลย
ต่ออะไรเนี่ยเฮียนะครับก็ขอจบรายการนะครับเพียงเท่านี้สวัสดีครับ